ต้นไม้หลักพันที่น่าสนใจณขณะนี้นะครับ เดือนสิงหาปี 2564 นะครับ เป็นไม้ที่มาแรงสุดๆอีกตัวหนึ่งคือ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Power Plant ช่องของคนรักต้นไม้และ คนที่สนใจปลูกต้นไม้เพื่อหารายได้นะครับ วันนี้แชร์ประสบการณ์ กับเพื่อนๆในเรื่องจะมีไม้ด่างชนิดไหนที่น่าสนใจสำหรับคนงบหลักพันนะครับ วันนี้ผมจะ มาบอกเพื่อนๆว่า ต้นไม้หลักพันที่น่าสนใจณขณะนี้นะครับ เดือนสิงหาปี 2564 นะครับ เป็นไม้ที่มาแรงสุดๆอีกตัวหนึ่งคือ เจ้า Alocasia บอนกระดาษด่างขาวนะครับ เพื่อนๆตัวเนี้ย จะขุนเพื่อขายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหาซื้อที่เป็นไซส์นี้นะครับเพื่อนๆ3ใบ2ใบพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 ถึง 3,500 นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เอามาเลี้ยง อีกสักเดือน2เดือนก็จะมีใบเพิ่ม และก็ความเจริญเติบโตก็จะมากขึ้น มันก็จะขายได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลายด้วยนะเพื่อนๆเวลาเราเลือกซื้อนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปสั่งซื้อเนี่ยอยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรานะครับ ขอคนที่พร้อมหรือเงินเย็นเท่านั้นนะครับ เพราะพวกนี้เรามาเพื่อเลี้ยงเขาใช้เวลาเดือน2เดือน3เดือนเพื่อจะขายนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆที่จะหารายได้ เร็วและ เงิน ทุนมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เขาจะราคาขึ้นไปอีกหรือลงนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เหมาะสำหรับคนที่เงินเย็นเท่านั้นนะเพื่อนๆ ทีนี้วันนี้ผมจะมา พอดีผมได้ไปเอฟต้นไม้มานะครับ ก็เลยจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ สั่งมาแล้วมาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆมานี่นะครับ ผมบอกเพื่อนๆก่อนว่าการเอฟต้นไม้เนี่ย มันจะมีทั้ง เขาเปิดประมูล หรือเสนอขายนะครับ ก็มีหลายช่องแล้วก็บาง ครั้งก็ไปเจอแม่ค้าที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่เจ้าเนี่ยที่ผมประมูลเป็นประจำเนี่ย น้องเขาน่ารักมาก น่ารักหมายถึงนิสัยนะครับ แล้วก็หน้าตาก็น่ารักครับ แล้วก็เขามีเพจตัวตนจริงๆนะครับ และเวลาช่วงที่ประมูลเนี่ยเขา เขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าน้องมี ปัญหาตรงไหน มีตำหนิอะไรยังไงนะครับ และการแพ็คดูครับ การแพ็คน้องแพ็คมาอย่างดีต้นไม้ถึงเราไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเพจกับขึ้น Facebook ของน้องเขาไว้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะนี่ครับเพื่อนๆดู นี่ครับเห็นไหมครับ ชัดเป๊ะนะครับเพื่อนๆแพ็คมาอย่างดี เดี๋ยวจะขึ้นเฟซบุ๊กของน้องนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปติดตามหรือไป สอบถามกับน้องๆในเฟซได้เลยว่า ต้องการต้นไม้ตัวไหนอะไรเงี้ยน้องเขามีเยอะแล้ว นี่ครับเพื่อนๆดูการ แพ็คของน้องสุดยอดนะครับ แน่นหนามาก เพราะฉะนั้นเราสั่งต้นไม้กับทางเพจทางน้องเขาเนี่ย ไม่มีปัญหา เพราะผมสั่งมา หลายครั้งแล้วมีอะไรก็โทรบอกเขาได้ แต่ส่วนใหญ่ จะไม่มีปัญหาเลยครับจะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ แพ็คมาอย่างแน่นมาก ดูครับแน่นจริงๆ ดูครับ เพื่อนๆครับ ดูครับ ดูครับดูครับ เจ้าบอนกระดาษ Alocasia บอนกระดาษด่าง ดูครับ ดูครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆชั้นนี้ครับ โดนต้นไม้ไหมดูก่อน เดี๋ยวโดนต้นไม้ยุ่งเลย นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ผมก็เอฟมานะครับ ประมูลแข่งกับเขามา เดี๋ยวนะเพื่อนๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาน้องแพ็คมาอย่างแข็งแรงนี่นะครับ เพื่อนๆดู อย่างเงี้ยเราก็มาขุนได้อีกเดือนสองเดือนเขาก็จะโต พอโตเราก็ขายได้ในราคา 3,500 ถึง 4,500 ถึง 5,500 นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เหมาะสำหรับ คนเงินเย็นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวระหว่างที่ ผมไปต้นต่อไปแกะอีกสองต้นนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดู ตอนน้องเขา ไลฟ์สดกับ เพื่อนๆเข้ามาเอฟต้นไม้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนผมแกะเสร็จแล้วก็จะมา พบเพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง
พี่ๆเดี๋ยวหญิงนับ1 ถึง 3เตรียมพิมพ์ได้เลยนะพี่ๆนะ
นี่นะครับเพื่อนๆเรา
เตรียมพิมพ์ได้เลยนะคะ
ขณะที่น้องเขาเริ่มไลฟ์เนี่ย
หญิงนับ 1
น้องก็จะมีการแจกก่อนช่วงนี้เพื่อนๆ
3 นะคะ
ถ้าเพื่อนๆมาเร็วเพื่อนๆก็รอเล่นเกมกับน้องได้เลยเพราะว่าน้องถ้าเราได้รางวัลเนี่ย
โปงลางนะคะ
น้องก็แจกต้นไม้ฟรีพร้อมส่งฟรีนะครับเราไม่ได้เสีย
เจนมาแล้วนะคะ พี่ๆเดี๋ยว
ไม่เสียค่า
พิมพ์มาได้
หญิงนับ 1
ส่งด้วย
เลยนะพี่นะ
ถึง 3 เตรียมพิมพ์ได้เลยนะพี่ๆนะ
นะครับ เนี่ยครับดูนะครับ
เตรียมพิมพ์ได้เลยนะคะ
เนี่ยก็จะเล่นเกม
เขียนไม่ถูกนะพี่นะต้องเขียนให้ถูกนะครับ
เน็ตใครดีๆนะพี่ๆนะ
โอ้ยได้แล้ว
ขอคนที่ขึ้นคนแรกแล้วกันนะคะ
พี่อัตพลได้ไป
พี่อัตพลได้จริงๆด้วย ได้แล้วนะคะพี่อัตพลแคปแล้วกด1ให้หญิงเลยนะ เน็ตดีครับพี่อัตพลบอกว่าเน็ตดีครับ เปิดเสนอราคานะคะ1ใบกับอีกเสนอราคานะคะ
นี่นะครับเรา ผมก็ตัดมาช่วงที่น้อง
ใจต้นนี้ไหม
เขาเริ่มเปิดเสนอนะครับอัน
มีค่ะ
ต้นนี้จะเป็นก้ามกุ้งด่าง
1 ใบกับอีก 1หลอดใหม่นะคะ
นะครับ นี่เริ่มมีคนเสนอแล้ว
มีแล้วนะครับผม ยอดใหม่มาแล้ว
มี
นะครับ
ครับผมต้นนี้
ค่ะ
ดูก้านนะครับ ด่าง
เนี่ยนะวิธีการ
แบบลงก้านเลยพี่
ไลฟ์นะครับ
เป็นไม้ตามข้อพี่ต้นนี้
น้องเขาจะอธิบาย ว่ามีตำหนิไหมข้อดีข้อเสียยังไงให้เราดูเราจะได้สู้ราคาได้นะครับ
ไปที่ 3,600 นะคะซื้อกุ้งแถมปลาไหมครับ
ไม่
พี่บัตรพายนัดรับไหม
นี่นะครับตอนนี้สู้กันไปถึง 3,500 3,600 แล้วครับ
พี่เอก 5,500 บาทนะคะ พี่เบนไปที่ 5,700 3,600 นะคะ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า
แถมปลาไหม
ต้นนี้
พี่บัตรพายนัดรับไหม
เราสามารถที่จะสู้ได้อีก
นะใครอยากได้กุ้งก็คือติดตามหน้าเฟซได้
เราก็สู้ไป
พี่เบนทั้ง 3,650 บาทนะคะมีคนจะเล่นอีกไหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ เราต้องรู้ด้วยว่าราคาตลาดทั่วไปเนี่ย
ตอนนี้หญิงเปิดเสนอราคาแล้วกันเนาะพี่พนม
ราคาตลาดทั่วไปเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เราก็
เมื่อกี้ลืมแบบเอ่ยชื่อไป
สู้ หรือไม่สู้ชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่ที่เราแล้วครับ
ขอโทษพี่นะ พี่เอก 5,500 บาทนะคะ
เพราะว่าน้อง ก็จะปิดการเสนอตอนที่เขา
65 นะคะ65 นะคะที่ 5,700 บาทนะมีคนเล่นอีกไหม
นับสูงสุด แล้วก็นับ 1 ถึง 10ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ดูไปก่อน
นับขออนุญาตนับเลยเนาะ
นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไปถึง 6,000 กว่าแล้วตอนนี้
65นับ 1นะคะ นะคะ65นะคะ
นี่ไป 6,500 แล้วครับ
พี่ธานีขอบคุณมากมากนะคะ
เดี๋ยวนับเลยก็ได้พี่เอก
นับ2ค่ะ
แบบมันไปแล้วนะ
ไป 7,000 แล้วครับ
ไปที่ 7นะคะไปที่7นะพี่นะขออนุญาตนับ1นับ2ไปที่
พี่เนาะ
9,200 พี่ป้าป่ายอมไหมคะพี่ป้าป่าถ้ายังไม่ยอมใส่ราคามาได้เลยนะคะตอนนี้นะ
ถ้ามีคนยอมเราปิดให้คนนั้นเลยนะพี่นะ
อ่ะ
ปิดให้คนที่
ต้นนี้นานแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงจะไปต้นอื่นให้นะคะ
ใส่ราคามานะ
สู้
พี่ป้าป่ายอมไหมคะถ้ายอมพิมพ์ยอมให้น้องได้นะ
พี่บู ไม่กล้าเอ่ยชื่อนะคะพี่คะ
เอ่ยได้ยังพี่
โอเคถ้าพี่ป้าป่านิ่งแล้ว
เดี๋ยวเราพี่ป้าป่าพิมพ์มาก่อนก็ได้นะรอแบบยอมก่อน
นับ2นับ1ถ้ายังไม่มี
พี่ป้าป่าว่าไงคะแบบ
ต้นนี้
สรุปก็คือเราก็สู้ไปถ้าเราชอบนะเพื่อนๆ
เปิดเสนอราคานะคะ สนใจต้นนี้ไหม
ถ้าเรา ไม่สู้เราก็รอต้นต่อไปก็จะมีต้นต่อไปมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่
หนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอดใบนะคะรุ่นนี้
เราแกะต้นไม้กันต่อนะครับเพื่อนๆไปครับ
มีค่ะ นิ่งแล้วนะไม่หน้าไลฟ์ไม่มีราคามาแล้วนะคะ โอเคหญิงปิดแล้วนะต้นนี้
ปิดแล้วนะพี่นะปิดแล้วนะ งดดราม่านะพี่
เป็นไงครับเพื่อนๆบรรยากาศการ ประมูลหรือการ เอฟต้นไม้นะครับของน้องหญิงหรือเขาใช้ชื่อเพจว่า Tea House Garden นะครับไม้ฟอกอากาศนะครับ ข้อดีที่ผม ชื่นชอบในการสั่งกับทางน้องหญิงก็คือน้องเป็นคนกันเองละครับแล้วก็เวลาเสนอขายหรือ ไม่จำเป็นจะต้อง น้องเข้ามาไลฟ์สดประมูลนะครับ ผมก็จะไปหลังไมค์ได้นะครับหลังไมค์ก็คือเข้า inbox เลยถามน้องเลยว่าต้องการต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้น้องก็จะตอบมาว่ามีไม่มีถ้าไม่มีเขาจะไปหามาให้เราแล้วก็บอกในราคาที่เรา สู้ได้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่ มีไม้เยอะก็ไลฟ์สดได้นะครับวิธีการก็ ถ้ายังติดขัดตรงไหนก็ สอบถามผมมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเราช่วยกันได้นะเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าไม้ยังน้อยแล้วก็ ไลฟ์ไปจะมีคนซื้อไม้ก็มีแนวทางหนึ่งเพื่อนๆก็รวมกลุ่มกัน2 คน 3 คนเอาไม้มารวมกันแล้วก็ มานั่งไลฟ์ขายก็ได้นะครับแล้วแต่เลยเราพิจารณาตามความเหมาะสมที่เราสะดวกนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นดูน้องเขาไลฟ์ขายไปเนี่ยมีประโยชน์2อย่างคือเรา ได้รู้จักน้องได้รู้จัก กับแม่ค้าที่ขายต้นไม้ที่เชื่อถือได้นะครับกับ2เอามาปรับใช้กับตัวเองนะในการที่เราอยู่ว่างๆอยู่บ้านว่างๆเราก็มีต้นไม้แล้วก็เอามาไลฟ์สดขายได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเรื่องที่ผมเอฟต้นไม้มาอีกครั้งนะครับผมก็จะมาสรุปเรื่องว่าทำไมผมถึงสั่ง เจ้า Alocasia บอนกระดาษด่าง ไซส์นี้มานะครับ คือ อย่างที่บอกก็คือเป็นไม้หลักพันที่สำหรับ คนที่มีเงินเย็นไม่เดือดร้อนไม่รีบร้อนใช้เงินนะครับซื้อมาเพื่อเลี้ยงขุนสักเดือน2เดือนนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมเอฟน้องเข้ามานะครับสวยๆทุกต้นนะครับ สำหรับวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ กับคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อย อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และผมมีเพจอีกหนึ่งเพจนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ต้นไม้ของเมีย สำหรับวันนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ